โอ้ อ่า
ลูเซียนด้วยเฮียลูเซียนบิดแข็ง
เออเขาเก็บไวๆอย่างนี้
ลากคีปอีกแล้วแม่งเอ้ย
โกเน็กไว
<laughs> เออกูลืมบอกไปนะน็อตว่าวายเมื่อกี้อยู่ข้างบนอ้าวโอเค
ๆแฟดคู่แฟดคู่
เฮ้ย เชื่อได้ป่าวะ
โตได้เออ
เออเออ
ได้ของ
เออ ดูดูความดูความดูความ damage มหาศาลของแอดยิงบิดแข็งยังไม่เข้าเลยกูว่าเนี่ยโดนบิดแข็งก็ดึงไปต่อยตายด้วยซ้ำเนี่ยอย่างเงี้ยโดนมินเนี่ยนกับบิดแข็งรุมตีตายอ่ะ
ไม่ตาย
ถอยถอยรถระวังวะ
อยู่อยู่
ทีมเนี้ย
damage แม่งอย่างโง่ไอ้สัส
Here's Johnny
Built by mankind to save them from their own evil.
สวยครับนอตตี้
เฮียโจนี่
ยุครุ่งเรืองอยู่ได้ไม่นานก็จากไป
ถามว่า หยิบแอดมาแบบนั้นอะเจออะไรมึงเจอลูเซียนแบ็คเคสลุมคิงเหมือนกันอะ
เอาวะไม่ตรงนั้นตรงนั้นตัวอะไรอะใครสะ
เออใช่ ตัวระโดด
ต้องจ่ายใส่ละกูยังไม่หกอ่ะ กูหกเมื่อไหร่นะเจอกันในสัตว์
ฮันแน่ แอบปักว่า
ทำไมลูเซียมันเรียกหกอ่ะ
นั่นสิ
ลิฟต์น่าจะโดนตีอยู่มั้งเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย
เจมส์
โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ย sorry ว่ะ
นี่มันสไลด์อ่ะ
ได้ได้บอกว่าวะไม่ได้
มาลาหมด
เฮ้ย sorry เลยว่ะ
ไอ้มึงมึงเอา Cloak สามอันมาทำไมวะโดส
นี่ไง
It was men who once stormed the gates of heaven.
ฮะ
มาบอกแล้วว่ากูสาย
โต
YouTube
Must be saved in spite of
แบบไม่ได้แรงด้วย skill ใช่ไหมแรงด้วยของ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ก็คือก็คือจะให้แบบว่าเลดไนท์มันพล็อกฟรีอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ใช่
บูท <laughs> โอเค
กู damage เอา
แตก
อ้าว
ขอบคุณ
วายอยู่ล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีคลิปหนึ่งตัวเดินมาพอดีจังหวะมึงนรกชิบหายเลยเพื่อน
สวยละ
เฮ้ย ชิบหายแตก
ไม่นะ ไม่นะนัตตี้ รอดไหมนะโอ้เกือบได้ด้วยอ่ะ
เกือบได้สองตัวเลยอะ
แปดคู่
วายก็โล
มึงลงทุนกันจังวะเฮ้ย
อ๋อไม่ออกรองเท้ากูไม่ได้ออกรองเท้า
นั่นแหละ
ลาดด้วย
ดีครับดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เลยกูหายสองนะ
แบบพอพอใกล้เวลาปุ๊บโทรไลน์มาหาเรา เฟล เออว่าจะตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ใช่เพื่อนเพื่อนตะโกนเพื่อนโทรไลน์มาเพื่อนบอกว่าเจสันจะตายแล้วอย่างเงี้ย
จะตาย
เออ
ไอ้เหี้ยบูลลี่เพื่อน
เอออะไรวะ
โดม กูว่าบางทีอ่ะเออออกแบบนั้นมันก็ได้แหละแต่คือกูว่าสักสามอันก็น่าจะพอนะ
อันที่สี่จะเอาไปออกอะไรดีกว่าไอ้แค่
เกมกูช่วยไม่ได้ว่ะคือ sorry
อืม
There's at least one angel.
สั่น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 
อะไรนะตี้อะไรอะไรอะไร จ้าเอ๋ตัวเอง
โอ้โห
บิดแข็งบิด
เกือบตายเกือบตาย
หัว แข็งป้าหัวสี่ร้อยเลยอะ
Dearly beloved, we
มีแข็งสี่คิว
จริงป่ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูได้กูได้ไปเจ็ดร้อยอะเมื่อกี้ชัดดาวบิดแข็งอะ
เหี้ย
กินเราไปหมดเลยไงล่ะ
มังกรไม่ทันเดี๋ยวกูไปช่วย
วันนึงวันนึงเลือดน้อยขอตีกบเรื่อยๆก่อน
โอเค
โอ้นอกจากการหวานยังไงเนี่ย มาเมาต่อดีกว่าอะไรวะ เขาบอกว่าเออ
โทรบอกว่าตายแล้ว
วายมาวายมา
Heaven's all.
อ่า แล้วก็มีเพื่อนคนที่ไม่ไปก็ถามว่าจะทำวันนี้ได้ไหมก็แบบ
เหี้ยโดนได้ไงอะ
ก็แบบมันดึงอีกแล้ว
โดนได้ไงอะ
ให้ได้เล่าดีๆไม่ได้เหรอวิแข็งอ่ะ
ไอ้เหี้ย sorry เลยว่ะ
เอ้ย
ไม่นะ
โอเค
It's got little clocks in it. Very fancy.
โอ้โหชูริยาเลยเหรอไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วกูว้ามาแล้ว
เข้ม โอ้โหไอ้เหี้ยกูตายก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย
เอาเราได้ตัวหนึ่งได้ไงนะไม่ใช่ตัวที่พุ่งเข้ามาด้วยนะ
เอา เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวที่มันส่วนร่วมเลยตรงนั้นน่ะ
ถามจริงคือมันโดนได้ยังไงอะคือแบบ แสงเกี่ยวอีกแล้วอะ
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
แสงแบบไม่ใช่แสงสีแดงนะแสงสีแบบ อมเขียวๆเข้าพื้นหญ้าอย่างเงี้ย
ป้อมสามดีกว่าเพื่อนน้องอันตรายอ่ะ ไม่ครับที่
เนี่ยเห็นไหมมันโดนได้ยังไงน่ะจังหวะนั้นน่ะ
มันเอาขนาดนี้เลยอ่ะ
แบบ เราเห็นโซ่มันเลี้ยวจากตรงๆเลี้ยวไปทางซ้ายอ่ะ
อยู่นี่ตีนี่เลยก็ได้ ตีนี่อาจจะไปตีทันตรงนู้นทันด้วยนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดนครับ
เฮล
สวย
ไอซามาวะระวัง
โอ้ยเฮีย
อาจจะพุ่งมาหรือเปล่า
โคตรแรง
รู้เลยไหม เจอกันไอ้เฮียกูไม่อยู่แล้ว
โอ้โหขี้โกงว่ะ
ไอ้ยดึง ไอ้เหี้ยปูยังจะเอาอีกเหรอไอ้สัตว์
ก็ไผ่
ใครวะน่ะ
ไพ่มันแบบมันจิตวิทยาได้อ่ะมัน
ไอเฮีย เพิ่งเอาเพิ่งเอาบูเพิ่งเอาบูมา
มันหลอกได้
ปล่อยไหม
เฮ้ยอย่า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 ไปยืนตีอย่าไปยืนตีอย่าตีไกล
ปล่อยไหมเพื่อนปล่อยเถอะ
ไอ้เหี้ยคือบูมาไปแล้ว
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ผิดผิดผิดกดผิดนิดนึง
เราไปฆ่ามันสิ
มึงดูดิลูเซียนนะไม่ได้มีความเป็นพิษเป็นภัยอะไรเลยไอ้แค่บิดแข็งได้มีความเป็นภัยมากกว่าลูเซียนอีก
เฮ้ยเลย
เออเนี่ยลูเซียมันกระจอกอ่ะ
เดินเดินมาทางกูได้ไหม โอเค
เกือบเป็นศพ
คน ลิฟต์มันจะหมดเวลาแล้วไม่รู้จะไปไหนดีเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยชิบหายชิบหายเฮล
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวอื่นอ่ะไม่ค่อยน่ากลัวหรอก
ไม่ดูดิพอ
เราบอกแล้วตัวอื่น
ไม่ปิดแข็งแล้วแบบมันก็มันก็งั้นงั้นน่ะ
เออตัวอื่นมันไม่น่ากลัวหรอก
นี่ไงปล่อยลิฟต์ ได้ปล่อยเลย
เออ
กูว่าเมื่อกี้
อยู่ดีๆก็ได้ปล่อย
พอ
กู
ปิดแข็งไม่อยู่อะไรเลยก็ดีขึ้น
เออรู้แค่นี้แหละ
อืมจริง แม่งโคตร lifesaver เลยเมื่อกี้
เฮียโทรบุญคุณว่ะ
ใช่ไง
ให้เขาเหอะไอ้เหี้ย
เป็น support
กูแบบกูเจ็บมากเมื่อกี้
อามอยู่คนเดียวนะ
ไม่ใช่คนเดียวละ
มันก็ต้องมีแบบทวงบุญคุณมั่ง ทำความดีเราไม่ได้เลยเลยอ่ะมันไร้ค่าเลยเรา
เฮ้ยแบบนี้
แบบนี้อะไรเขา
ค่า
เอาแค่นี้
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไอ้
เวแล้ว
ร้องเป็นแมวเลยควาย
ชิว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 
โอ้
โอ้ย
เออโอ้ยมีคนแฟดไปแล้ว
แตกเลยครับผม
กูไม่ต่อนะ
เอ้ยได้ได้เนี่ยได้จนหมดเลยเนี่ย
แหม
สวยฮะ
เฮ้ย มังกรไหมหรือว่าไปป้อม
เห็นไหมแฟดไปก็ดีปะ
มังกรเนี่ยมินเนี่ยนแบบไม่หรือว่ามันดันได้ไหม ดูน่าจะดันไม่ได้ปะ
บอกเลยส สตันกูโคตรเอา
มินเนี่ยนอยู่ยันนี่ แต่แบบเป็นดันมินเนี่ยนก่อนก็ได้มั้งเพราะมินเนี่ยนอยู่ไกลอยู่นะ
อืม
โรถดึงออกมาได้ปะ
ได้ได้ได้
แบบยิงยิงยิงให้มันออกมา
มันจะออกมาขนาดไหน
เจมเรียนอืม
มันจะออกมาได้ประมาณนี้เออประมาณนี้ก็ได้
นกแก้ว นกแก้วหนึ่งอะ
นี่ค่ะทุกคน ไปแล้วหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเล็งกูไอ้เหี้ยนะกูกูยืนมอบแล้วสัตว์
ก็ไม่มอบเท่าไหร่นะ
ขอบคุณมากทุกคน
โอ้ เนี่ย
อีวันเนี้ย
ให้ไป ยอมแพ้ว่ะ
พูดตามตรงว่าลูเซียนกากจริง